ผมจะชี้เส้นแข็งปุ๊บถ้าลูกค้าบอกพี่เอารองทรงต่ำ ตัดยังไงจะสวยแบบเนี้ย รองทรงต่ำ เพื่อตรงนี้จะไม่ให้เป็น ผมบวมออกมา
ครับ
เราคว่ำอย่างนี้ก่อนเกาอย่างนี้ลงก่อนนะครับเบาๆนะเนี่ยเห็นไหม
เราก่อน
เราลงให้
เลยเหรอ
กลางข้างบนลงก่อนเลยครับพี่ต้องเนี่ยเห็นไหมครับ
ครับ
ดูนะ เนี่ย เก็บลงนิดเดียวตรงนี้มันชี้ๆเพราะบางครั้งเราตัดขึ้นมาเลยปุ๊บเรากลัวมันสูงแล้วออกแค่นี้ อันนี้เป็นปีกเลยเนี่ย
ครับ
เอาไงดีไปไม่เป็นเลย
อืม
ทีนี้เราเก็บตรงนี้ลงมาให้กลืนลงมาเห็นไหมพี่มาดูข้างๆ
ครับ
เห็นปะ
จะต้องครับ
กลมเลยเห็นไหม
อ่าอ่าครับ
อ่าพี่ดูข้างนี้เห็นไหมชี้เห็นไหม
ครับ ปูอ่าครับ
ใช่อ่ะให้ดูตรงนี้นะนี่
อืม
วิธีตั้งก็ความสูงอยู่ที่ห่างตาถูกไหม นิดเดียวครับตำแหน่งที่สองของหวี
ครับ
ตัดเข้าไป งัดออก นะ นิดเดียวจริงไหมนิดนึงงัดออก นะครับแต่งออกแล้วก็เก็บนวล ผมลองทรงต่ำจะไม่มีขาวนะครับตรงนี้จะมีแค่นวลนะ แต่นี้เสร็จปุ๊บตรงนี้เป็นเศษใช่ไหมเรางัดออกเนี่ยเห็นไหมครับหรือตอผมลูกค้าเนี่ย
ครับ
ทำให้เป็นรูปจรเลยให้เป็นธรรมชาติงัดออกมาเห็นไหมครับ นะ มันก็จะไม่สูง ตั้งเป็นจรปึ๊บนะ ผมนี้มาปูดโอ้คมมากเลยแบตเตอรี่สุดยอดเห็นไหมครับ ประมาณนี้ ชี้ไหมนี่ถ้าชี้ คว่ำลงอีกนิดนึงให้มันกลมกลืนลงไปครับ ไม่ต้องกลัวสูงครับตำแหน่งที่สองเห็นไหมครับงัดออกมาหนึ่ง สอง
ครับ
ตอนนี้เราเราเราใส่แมสกันทุกคนนะยกเว้นลูกค้าไม่เป็นไรใช่ไหม เราไม่ใส่
ครับ
เห็นไหมครับประมาณนี้
ลูกค้าไม่ต้องใส่นะครับ
อืม
จริงเดี๋ยวเนี่ยเชื่อผมไหมคลิปเนี้ย ผู้หญิงอ่ะช่างผู้หญิงก็มาดูก่อนเพื่อน ยิ่งเนี่ย
อย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่ผมคนแรกจะ unfollow
ตำแหน่งตำแหน่งที่สามครับทีนี้สองเลยเนาะสามขึ้นไปเห็นไหมงัดออกมา เชื่อมกันลงมา
อืม
นั่น
ครับ
เห็นไหมครับ ถ้าลองทรงต่ำ หลังใบหูทั้งสองด้านตรงนี้จะไม่มีขาวเลยจะมีลักษณะนวลๆอย่างนี้เลย
ครับ
อืม
ถ้าเอาตรงนี้ขาวเท่านี้ปุ๊บ ขาวปุ๊บขาวปุ๊บขาวปุ๊บขึ้นมาจะเหลือแบบกะลาครอบเลย
ครับ
จะดูแล้วไม่เนียนตาเขาเรียกมันไม่หวานภาษาช่างเนาะมันออกมามันจะทื่อๆเนี่ยเห็นไหมครับมันจะประมาณนี้ แล้วเราก็แต่งไล่รายละเอียด
ครับ
ข้างบนชี้ไหมตรงนี้เราก็คว่ำลงไปครับ
อืม
เก็บไปด้วยเลยเนี่ยนิดเดียว ต้องระวังนะครับการใช้ปัตเตอร์เลียนเกาลงเนี่ย เห็นไหมมันก็จะกลืนลงมาเลยครับเป๊ะเลยพี่มาดูเห็นไหม
ครับ
ผมปิ๊บเลย
อืมครับ
เนาะตามดูนะ
ครับ
โอเคโทษนะครับ
ได้ครับ
โอเคตำแหน่งที่ สี่ใช่ไหม
ครับ
อ่าหนึ่งหวีครับมาตรงกลางขึ้นมาเลยตีนผมลูกค้าค่อนข้างสูงเนาะ
ครับ
แล้วก็งัดขึ้นนิดหนึ่งเห็นไหมครับหนึ่ง นั่น เห็นยังทีนี้กรอบทรงอยู่นี่เนาะ
ครับ
เห็นไหมครับแล้วก็ไล่ไปเชื่อมตรงนู้นครับงัดขึ้นครับ งัดขึ้นครับ
ครับ
งัดขึ้นครับ ตัดงัดขึ้น มาตรงนี้ต่อไปเชื่อมกับตำแหน่งที่สาม มุมผม เห็นไหมเห็นกรอบไหมครับ นิดเดียวเสร็จแล้วความปัตเตอร์เลียนกันลงมาครับจากบนลงมาเลย ให้มีความคม เห็นไหมครับ
เราเข้าใจผิดมาตลอดเลย
นะโอเคไหม
ครับ
ข้างที่เหลือใครจะตัด
ถูกต้อง
โอเคข้างต่อไปครับ
อืม
เอ๊ะตรงนี้ต่อนะครับเชื่อมมาเหมือนเดิมครับผมจากนี้มาเลยนะ งัดขึ้น ดูนะตักแล้วก็งัดขึ้น
ครับ
งัดขึ้นไป สร้างกรอบทรงให้ได้นะครับเหมือนที่คุยกับพี่ต้อมเมื่อเช้าเนาะ หวีกับเบอร์รองอ่ะ มีกรอบทรงให้มีความนวลกลมกลืน
แน่นอนจริง
หวีมันเหมือนไม้บรรทัดนะครับ วัดทรง วัดกรอบตีกรอบให้มันได้เสร็จปุ๊บ เสร็จแล้วมาตำแหน่งที่ห้างัดขึ้นเห็นไหม
ครับ
เอียงออก เราอย่าให้สันหวีเลยตีนผมเข้าไปและอย่าให้ฟันหวีจมเข้าลักษณะนี้
อืม
อย่างนั้นก็สูงเลยนะ ดูนะครับนิดเดียวเนาะเพราะผมลูกค้าต่อจะห่างนิดนึงนะครับงัดออกมาตั้งขึ้นไปเลยคือ
อืม
สุดมาเห็นไหมเป๊ะเลย ค่อยๆแต่งทีนี้ ให้ดูกรอบนี้เป็นเกณฑ์เราเก็บตรงนี้ไปเชื่อม การยกหวีรอยหวีก็มีส่วนนะครับน้ำหนักปัตเตอร์เลียนที่ลงไปใน ในวางลงในหวีในขณะที่เดินปัตเตอร์เลียนก็สำคัญ มันต้องเรียนรู้อีกเยอะ เห็นไหมผมคิด มามุมนี้ทีนี้เห็นไหมชี้ๆอยู่เห็นไหมครับ
ครับผม
ทำไงทีนี้เหมือนเดิม
เหลาลง
เหลาลงให้กลม โอเคต่อเลยครับมาเลยงัดขึ้นไปเชื่อม
ครับ
งัดออกนะเอียงออกเอียงหวีออกมานะครับนะ เห็นยังเห็นกรอบทรงแล้วเนาะ
ครับ
กรอบทรงยังไงตั้มเด็กชายตั้มนี่ใช่ไหม
ครับผม
ตำแหน่งที่เจ็ดทำไงทีนี้ ปลายหวีชิดถูกไหม
ไปหวีชิด
โคนหวียกเล็งไปหาตำแหน่งที่หกแล้วบิดไปเชื่อมครับ ดูนะครับเปลี่ยนมุมปัตเตอร์เลียนนะทีนี้ดูนะ ยกขึ้น บิดไปครับ นะ เสร็จแล้วตรงนี้ทำไงนี่มุมเนี้ยเห็นนี่ตีนผมก็อยู่ข้างในแล้วก็แต่งให้เป็นลูกจรครับงัดออก แต่งให้กลืน ได้ อันนี้คือการใช้หวีเล็กนะการสร้างกรอบทรงสำหรับผมที่ เส้นใหญ่และแข็ง ทำยังไงให้กลมกลืนกันหลังจากนั้นเราก็เช็คดูกระจกครับนะ ดูสองมุมเท่ากันไหมให้ดูหางคิ้วเป็นเกณฑ์นะ
ครับ
กับกรอบทรงทั้งหมดเนี่ย มันเท่ากันเป๊ะเลยเห็นไหมครับนะ
อืม
เพราะอะไรเพราะเราวางหวีแล้วมันเชื่อมกันต่อจุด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 ทั้งหมดเลย
ครับ
นะครับอันนี้คือการตัดรองทรงต่ำจรบางเนี่ยที่ลูกค้าบอกออกนิดเดียวเนี่ยเห็นไหมครับ ดูทรงเนาะ ประมาณนี้นะ
ครับ
โอเคครับ